ใครกันนะอยู่ห้องกิจการ เห็นทำงานมาแล้วหลายสิบปี ท่านอบรมเด็กดื้อไม่ปราณี เพราะหวังดีอยากให้เด็กได้กลับตัว ครูคนนี้ขอชื่นชมไม่แอบแฝง เป็นดังแสงนำเราอย่างไม่กลัว ท่านอบรมสั่งสอนไม่มืดมัว รักสุดใจครูคนนี้ธนพล
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสง
ครูรับราชการมา นับรวมอายุการรับราชการทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกปี ดีใจที่ได้มาอยู่สระบุรีวิทยาคม ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ได้ยินได้ทราบมาโดยตลอดว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และมี คุณค่าที่ส่งเสริมให้คน ทุกคนในจังหวัดสระบุรี มีความเจริญก้าวหน้ามาโดยตลอด ตั้งแต่ครูมาอยู่ที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ในครั้งแรกๆเลย ครูเอง มีความรู้สึกว่า จะอยู่ไปได้ตลอดหรือไม่ก็ไม่แน่ใจ แต่พอมาอยู่ในรั้วของเหลืองฟ้า แล้ว ครูเอง มีความประทับใจ ในการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน การทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ครู ทำงานมาร่วมกับคณะผู้บริหาร หลายต่อหลายคน บริบทของการบริหารสถานศึกษา ย่อมมีความแตกต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูเองยึดมั่นในคติ ของการทำงานมาโดยตลอด ทุ่มเทเสียสละ เต็มที่ กับภาระงานที่ได้รับมอบหมาย สิ่งเหล่านี้ ส่งผลให้ครูเองมีความเจริญก้าวหน้า และมีความสุขกับการทำงานมาโดยตลอด ครูหวังว่า ใครก็ตาม ที่ทุ่มเทเสียสละ การทำงาน เพื่อราชการโดยตรง เราคือข้าราชการเพราะฉะนั้น การทำงานนั้นเราทำงานเพื่อแผ่นดินโดยแท้ ก็อยาก ฝากถึง ข้าราชการ หรือน้องๆที่ มีโอกาสได้ทำงานเพื่อแผ่นดิน จงนึกเสมอว่า เราทำเต็มกำลังความสามารถ สุดท้ายเราจะได้ผลตอบแทนที่ดีและมีความสุข กับการทำงานแล้วก็ความสุขในจิตใจที่เราได้รับ เสมอมา สิ่งเหล่านี้ ทุกคน ย่อมเจอปัญหาอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย ที่พบ เราสามารถที่แก้ไขได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งปัญหานั้นอาจจะไม่ ถูกใจบางคน แต่ขอให้ถูกต้องและเป็นไปตามระเบียบ และตามระบบและตามนโยบายของ ผู้บริหาร สิ่งเหล่านี้ที่ครูยึดมั่นและปฏิบัติตามมาโดยตลอด ก็อยากฝากน้องๆ ทุกๆคน ด้วยความรักและความห่วงใย ทุกๆคนครับ
ครั้งแรกมาคือไม่ค่อยรู้จักใครค่ะ แต่ก็ได้ครูต่อเป็นพี่ที่น่ารักนะคะ ให้คำปรึกษา เป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องต่างๆ ครูต่อจะชี้นำให้น้องไปในทางที่ดีงามเสมอค่ะ
ครูต่อเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งนะครับ ที่คอยช่วยเหลือผมตลอดเวลา แล้วก็คอยดูแลผมถามไถ่กินข้าวหรือยังอะไรประมาณนี้ก็ ขอบคุณครูต่อมากนะครับสำหรับ ทุกอย่างนะครับ ที่ช่วยเหลือผมตลอด ผมก็ ครั้งหนึ่งไม่คิดไม่ฝันว่ามาอยู่ที่โรงเรียนนี้สปวจะมีครูใจดีน่ารักขนาดนี้นะครับ ช่วยเหลือผมตลอด
เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู